นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสันทาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจันตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอันธาตุริสาบุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตะโลกัสสติ
พะโหสหัส
สมพินิมิตสาบุทันตังกติเมขลังอุทิตโคราชเสนมารังทานะทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิโยจิตสามภรันติโครัมปนารวกมาคมาทานทยะขังขันเตสุทันตวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงขชวระอธิมันทภูตังทาวาคิจังกมัสเนวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิอุกินตคานคามติหะตสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันทังอินทิปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกันตวานากันทมุทรังยิวคามพินิยาจินจายทุนทวจนังชนกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูทาปัญญาปฏิปชลิโตชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุจคังวิภูทังมหิทิงพุทเตนะเทระพุจเคนะธมาปยันโทอินทุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหทิทิพุจเค
นะสุทธา
ทหัตทังพระมังวิสุทธิชุติเมทิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวะนะเนกวิวิธานิจุปันทวานิโมฆะสุขังอธิขมัยยนะโรสปัญโย
มหากรุณิโกนา
โทหิตายาสัมภปานินางปุเรตวาปารมีสัมภาปันโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวันเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสังกย นังนันทิวันทโนเอวังตวังวิชโย หิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทาวิโภคะเลอภิเสเกสัมภพุทธานังอาคัมปันโต ปโมทาติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตจาสุยิทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกันตวานรพันธเทปทาขิเน